สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับแม็กของ DEWALT นะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะราคา 1,400 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยข้อพิเศษของเขาเลยคือสามารถใส่ลูกแม็กได้หลายแบบมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกแม็กปกติแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นนะครับตะปูนะครับแบบนี้นะครับก็สามารถใช้ยิงได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับเขาก็จะมีบอกอยู่ทางด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่ครับเขาจะบอกอยู่ว่าขนาดต่างๆที่สามารถใช้ได้นะครับ มีขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับมาดูส่วนประกอบของแม็กตัวนี้กันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือ สายคล้องนะครับ ที่ทำมาจากลวดที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ สามารถใช้พกนะครับที่กระเป๋าหรือว่าเข็มขัดของเราได้นะครับ ไม่ต้องกลัวที่จะตกเลยนะครับ เพราะว่า มีความแข็งแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะจะเป็นส่วนที่เอาไว้ปรับนะครับ ความแรงในการยิงนะครับ ถ้าตรงนี้ก็จะเป็นเบาหน่อยนะครับ นี่ครับแต่ถ้าอยากให้แรงนะครับ มันยิงไม่จมอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มความแรงเข้าไปได้อีกนะครับ นี่ครับความแรงก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เหล็กตรงนี้นะครับ สามารถที่จะใช้ในการล็อกนะครับ การทำงานของตัวเครื่องของเราได้นะครับ เวลาเราใช้งานแล้วนะเราจะเก็บในกระเป๋าหรือว่าในกล่องเครื่องมือนะครับ เราสามารถที่จะล็อกการทำงานของเขาได้นะครับ โดยการนะครับเรา กดไป1ครั้งนะครับแล้วเอาตัวสายเนี่ยเข้าไปล็อกนะครับ พอล็อกแล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้จะไม่สามารถกดใช้งานได้แล้วนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายอาจจะเผลอเลอไปใช้งาน โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เวลาใช้งานเราแค่กดแล้วก็เอาดันตัวนี้กลับมาก็สามารถที่จะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวด้านหน้านี้ก็จะเป็นเหมือนสวิตช์นะครับ ที่เอาไว้ปรับนะครับ ลักษณะการยิงนะครับ ก็จะมีอยู่2โหมดนะก็สามารถที่จะปรับนะครับ ได้2โหมดนี้นะครับ เราก็ต้องเลือกก่อนใช้งานให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองการใช้งานกันเลยนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับ ให้เรานะครับดึงที่ ใส่ลูกแม็กนะครับออกมานะครับ จากนั้นเราก็เลือกนะครับ ลูกแม็กที่เราจะใช้งานเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ดันนะครับ ตัวนี้เข้าไปได้เลยปุ๊บเนี่ยอันนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ สามารถที่จะยิง นะครับ ไปที่ไม้หรือว่างานของเรานะครับ ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ผมทดลองยิงให้ดูนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เป็นความแรงระดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้แรงขึ้นนะ แล้วลองเปรียบเทียบกันนะครับ นี่นะครับผม โอเคนะครับ ส่วนใหญ่อันนี้เราจะไปใช้งานอะไรนะครับ ก็คือเวลาเราต้องการจะแปะกระดาษหรือว่า ผ้าหรือหนังอะไรเงี้ยครับ ติดกับตัวแผ่นไม้ของเราเนี่ย เราสามารถที่ใช้ตัวนี้ยิงได้นะ หรือว่าใช้กับงานทั่วๆไปครับ ที่เกี่ยวกับแม็กครับ สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงด้านข้างนี่ก็จะมีช่องให้เราเนี่ย ดูนะครับว่าลูกแม็กของเราเนี่ยจะหมดหรือยังนะครับ จะมองเห็นได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สามารถดูที่นี่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองนะครับ ลักษณะของลูกแม็กที่เป็นตะปูกันบ้างนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เวลาใส่นะครับ ให้เราใส่นะครับด้านหัวเนี่ยลงไปนะครับ แล้วก็ให้แนบกับฝั่งนี้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ เพราะว่าเขาจะมีบอกอยู่ว่าการใส่ถ้าเป็นลูกตะปูเนี่ยต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ดันตัวเนี้ยเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแต่เวลาใช้งานนะครับ เราก็ต้องดันตัวนี้ลงมาด้วยนะครับ ให้เป็นด้านล่างนะ เพราะสำหรับยิงเป็นตะปูนะครับ ตะปูขาเดียว นะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าตะปูเนี่ยนะครับ จมลงไปเลยนะตัวนี้สามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้กับ การประกอบงานไม้นะครับ หรือว่ากับงานอื่นๆก็ได้นะครับ ได้หลากหลายเลยนะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมอยากจะติดแผ่นไม้อัดนะครับ บางๆเนี่ยนะครับ ติดเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมสามารถใช้ ลูกแม็กนะครับ ที่เป็นตะปูเนี่ยยิงได้เลยนะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับ ติดแล้วนะครับ เราก็ยิงฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต้องบอกว่า ลูกแม็กของเราเนี่ยถ้าเป็นตะปูเนี่ยใส่ได้ขนาดยาวเต็มที่ 15 มิลนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องดูว่าความหนาไม้อะไรต่างๆที่เรามาใช้เนี่ย ต้องห้ามเกินนะครับ นี่นะครับ แน่นเลยนะ อันนี้เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดหนา 4 มิลนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะฮะยิงติดไหม ก็ยิงได้นะครับ ติดได้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้นี่ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ แล้วก็รูปแบบของ ลูกที่ใส่ได้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วนะครับ ปืนยิงแม็กของ DEWALT ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใส่ลูกตัว U ได้ด้วยนะครับ ที่เอาไว้ล็อกสายเคเบิลนะครับ ที่เอาไว้ยิงกับสายเคเบิลได้นะครับ แต่ในการรีวิวครั้งนี้เนี่ยผมไม่สามารถหาลูกนั้นได้ทันนะครับ ก็เลยไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียนะครับ หรือว่าเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับใครที่กำลังนะครับจะซื้อแม็กสักตัวหนึ่งนะครับ สามารถที่จะดูเป็นแนวทางในการเลือกซื้อได้นะครับสำหรับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สินค้าที่ผมซื้อจาก Lazada ไว้ให้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูใต้คลิปนี้ได้นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ